สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Lomaloma Sweety ที่จะนำข้อมูลดีๆมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตำนานวันตรุษจีน ปีศาจเหนียนต้นกำเนิดการจุดประทัด วันตรุษจีนเป็นวันสำคัญของจีนที่มีมาแต่โบราณที่เรียกว่า ก้อชุนเจีย หรือก้อเหนียน เล่ากันว่าในสมัยโบราณในป่าทึบแห่งหนึ่ง มีสัตว์ป่าที่ดุร้ายและน่ากลัวมากตัวหนึ่งที่เรียกว่าเหนียน มันจะออกอาละวาดกินคนเป็นประจำ พระเจ้าจึงลงโทษมันและอนุญาตให้มันลงมาจากเขาได้เพียงหนึ่งครั้งภายใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ดังนั้นเมื่อฤดูหนาวใกล้จะผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิเวียนมาใกล้ เหนียนก็จะออกมาทำร้ายผู้คน และเพื่อป้องกันการมากินของเหนียน ทุกๆครัวเรือนจึงต่างสะสมเสบียงอาหารและกับข้าวจำนวนหนึ่งไว้ในบ้าน เมื่อถึงตอนค่ำของวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ก็จะปิดประตูและหน้าต่างเอาไว้ ไม่หลับไม่นอนตลอดคืน เพื่อต่อสู้กับเหนียน จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า ก็จะเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่ง เมื่อเหนียนกลับไปแล้ว ทุกๆครัวเรือนก็จะเปิดประตูออกมาแสดงความยินดีต่อกันที่โชคดีไม่ได้ถูกเหนียนทำร้าย ลักษณะของเหนียน ปีศาจในตำนานของจีน มีระบุเอาไว้ว่า หัวมีขนรุงรัง ดุร้ายเป็นอย่างมาก และอาศัยอยู่ในทะเลลึกเป็นเวลายาวนาน ทุกปีพอถึงวันสิ้นปีก็จะปีนขึ้นฝั่งมาทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยง ดังนั้นพอถึงวันสิ้นปีของทุกปี ผู้คนในหมู่บ้านบนภูเขาต่างก็อุ้มลูกจูงหลานเข้าไปในหุบเขาลึก เพื่อซ่อนตัวไม่ให้ปีศาจเหนียนมาทำร้าย ต่อมาพบว่าเหนียนมีจุดอ่อน มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อเหนียนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังหวดแส้เล่นกัน เมื่อเหนียนได้ยินเสียงแส้ดังเปรี้ยงปร้าง ก็เลยตกใจและเผ่นหนีไป เมื่อเหนียนไปถึงหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง เห็นมีชุดเสื้อผ้าสีแดงตากอยู่หน้าบ้านของครอบครัวหนึ่ง สีแดงฉูดฉาดนั้นทำให้เหนียนตกใจและเผ่นหนีไปอีก เมื่อเหนียนมาถึงหมู่บ้านแห่งที่สาม ปรากฏว่าไปพบเห็นกองเพลิงกองหนึ่งบนถนน แสงเพลิงที่เจิดจ้าทำให้เหนียนต้องเผ่นหนีไปอีก ตั้งแต่นั้นมาผู้คนต่างรู้ว่าเหนียนจะดุร้าย แต่มันก็กลัวสีแดง เสียงดัง และไฟ ทำให้ผู้คนสามารถคิดหาวิธีกำจัดเหนียนได้โดยไม่ยากนัก เมื่อวันตรุษจีนเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง ทุกๆครัวเรือนจึงต่างนำกระดาษสีแดง มาติดไว้บนประตูหน้าบ้าน แขวนโคมไฟสีแดง พร้อมกับจุดประทัด และตีฆ้องรัวกลองอย่างต่อเนื่อง เมื่อเหนียนมาถึงในตอนเย็น เห็นทุกๆครัวเรือนมีแสงไฟสว่างไสว มีเสียงประทัดดังสนั่น จึงตกใจเผ่นหนีกลับเข้าป่าไป และไม่กล้าออกมาอาละวาดอีกเลย ทุกๆคนจึงผ่านพ้นคืนแห่งอันตรายไปอย่างปลอดภัย เมื่อฟ้าสางแล้ว ผู้คนจึงออกมาจากบ้าน กล่าวคำอวยพรซึ่งกันและกันอย่างมีความสุข พร้อมกับการนำอาหารออกมารับประทานร่วมกันอย่างสนุกสนาน ต่อมาวันดังกล่าวจึงกลายมาเป็นวันเฉลิมฉลองที่มีแต่ความสุขที่เรียกกันว่าวันตรุษจีน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เอ็มไทย ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องราวใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวข้อมูลดีๆจาก Lomaloma Sweety ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่นะคะ